Here I come. Oh. Here I come.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการ และยังเป็นอีกทางเลือกที่จะให้ทุกท่านได้หาหนังดีๆมาไว้ในคอลเลกชันผมจะมาพูดถึงผลงานลำดับที่ 9 ของผู้กำกับเควินติน ทารันติโนและยังเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Once Upon a Time in Hollywood หรือชื่อไทยเก๋ๆอย่างกาลครั้งหนึ่งในฮอลลีวูดภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยเขาและเขียนบทโดยเขา แม้แต่กระทั่งงาน casting นักแสดง มันก็คือฝีมือของเควินติน ทารันติโนจึงใช้คำว่าลำดับที่ 9 หรือผลงานลำดับที่ 9 ผมจะมาพูดถึงผลงานของเขาในแบบย่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1969 สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้เควินติน ทารันติโนจับใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ นักบินยานอวกาศที่ไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกของโลก และยังรวมไปถึงคดีสยองขวัญก้องโลกอย่างคดีชาลแมนสัน เรื่องราวของริกดันตัน นักแสดงหนังคาวบอยยุค 8 มิลลิเมตรหรือยุคหนังขาวดำ แล้วก็เพื่อนคู่หูมหากาฬอย่างสตันแมนคลิฟบูธจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดติดกันอย่างกับปาท่องโก๋และเป็นเพื่อนคู่หูที่คอยช่วยเหลือกันตลอดเวลา และยังรวมไปถึงชีวิตของชารอนเทสนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไง ยังมี background ในปี 1969 ที่จะเข้าสู่ยุคทองของฮอลลีวูดยุคที่ภาพยนตร์ของฮอลลีวูดเริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วครับ เริ่มจะกลายเป็นฮอลลีวูดเต็มตัว เรื่องราวเยอะแยะมากมาย ในยุคนี้ในช่วงนี้และยังรวมไปถึงคดีสะเทือนขวัญ คดีที่สร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนทั่วโลกได้รู้จักกับชาลแมนสันหรือคดีแมนสันนะครับ นักแสดงที่ล่วงลับไปแล้วกลับมามีชีวิตชีวาทำให้เราได้รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับเราแบบได้ย้อนยุคไปจริงๆ เหมือนกับเรากำลังนั่งอยู่ใน Time Machine เพราะนักแสดงที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นเป็นนักแสดงที่เสียชีวิตไปทั้งนั้นเลยครับ ผมจะไม่บอกว่ามีใครบ้าง แต่ถ้าทุกท่านได้ดูแล้วทุกท่านก็คงโอ้อิ่มเอม สำหรับผมนี่อิ่มทั้งเรื่องเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมอยากเห็นมานานแล้ว สิ่งที่ผมไม่ได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมได้เห็นครับ Once Upon a Time in Hollywood เนี่ยสมกับชื่อกาลครั้งหนึ่งในฮอลลีวูดจริงๆ เหมือนผมกำลังนั่ง Time Machine ได้เห็นชีวิตชีวาความสดใสที่เกิดขึ้นในปี 1969 ไม่ว่าจะเป็นยุคของฮิปปี้ ยุคของการแต่งตัว ยุคของหลายๆ อย่าง เควินติน ทารันติโนมักจะใส่ใจรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็น แค่ฉากเล็กๆ น้อยๆ ซีนเล็กๆ น้อยๆ ที่คลิฟบูธขับรถ ท่องราตรีหรือท่องไปในเมือง สิ่งที่เควินตินเขาจะสื่อสารให้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่เขาตั้งใจให้เห็นก็คือเขาอยากให้เห็นชีวิตชีวาในยุคปี 1969 อย่างที่เขาตั้งใจไว้อยากให้ทุกคนได้พบกับอะไรที่ไม่เคยได้เห็นกันมาก่อน และก็ทุกคนที่ไม่เคยได้ผ่านอะไรมาก่อน และคนที่เคยอยู่ในยุคนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็อยากสร้างให้คนในยุคนี้ได้ดูได้รำลึกถึง ในอดีตในปี 1969 ภาพยนตร์เรื่องนี้มีให้ทุกอย่างเลยในปีนั้นครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมนักแสดงมีฝีมือไว้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แบรด พิตต์ มาร์กอส ล็อบบี้ แล้วก็ดาโกต้า แฟนนิง ทิโมธี โอลิมแพน อัลปาชิโน เคิร์ก รัสเซล โอ้โห ไล่ในคลิปนี้ไม่หมดครับ เพราะว่านักแสดงที่เข้ามาร่วมเป็น extra นี้ก็มีแต่ชื่อเสียงดังๆ ทั้งนั้น และภาพยนตร์เรื่องนี้มีทั้งเรื่องจริง แล้วก็เรื่องไม่จริงครับ เควินตินสามารถเอามาผสมผสานภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผมอิ่ม ทำให้ผมมีความสุข ทำให้ผมรู้สึกยิ้มไปตลอดทั้งเรื่อง ถึงภาพยนตร์จะค่อนข้างยาว 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมง แต่มันกลับทำให้ผมต้องลุ้นใจจดใจจ่อ และดูสิ่งที่ เควินตินเขายัดใส่ในภาพยนตร์ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คืองานปาร์ตี้ที่มีนักแสดงที่ล่วงลับไปแล้ว กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ สมกับคำว่า Once Upon a Time in Hollywood จริงๆ ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปหามาชม ไปหามาดูกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะมีแผ่น Blu-ray แล้วก็แผ่น DVD ออกมาให้หลายๆ คนจับจองเป็นเจ้าของแน่นอน สำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงแล้ว ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนังดูละคร แล้วย้อนมองดูตัวเราเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Order fried sauerkraut? Burn you Nazi bastards!
Talk About Movie by Samuel.